คาถาเงินล้านนั่งนนโมสามจุนมโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทสสะนมโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทสสะนโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทสสะสัมปะจิตตามีนาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหม,มา จะมหาเทวาอภิลา,าภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราภูพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุะโมพุทธายะวิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิธิโยพุทธะมานีมามะ พุทธะสวาหมสัมปติจานิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลาลาบูชาคาธานีเก้าจบต้องว่าทั้งหมดผู้มันภาวนาก่อนทําบุญให้ทานใดๆหรือสวดก่อนที่จะเข้านอนเสมอมิได้ขาดท่านผู้นั้นจะเป็น บุญบรรดาลให้ประเสริฐเลื่อนลำด้วยลาภผลเป็นเศรษฐีมิได้ยากจนแลหลวงพ่อพระราดพมยานหรือสีลยงดำเมตตามอบให้